สวัสดีค่ะ ช่องยูพะมิวเนาะซัมโปมิจิ channel ですเดินเล่นไปกับยูพะมิวค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ยูพะมิวพาเพื่อนๆออกมาเดินซื้อ เอโฮมากิ กลับไปทานที่บ้านนะคะ วันนี้เป็นวันเทศกาลเซทซึบุนนะคะ ซึ่งเป็นประจำทุกปีพะมิวจะต้องทาน เอโฮมากิค่ะ แต่ว่าวันนี้ออกมาช้า เพราะว่าลืมดูปฏิทินค่ะ มาดูอีกทีนึงก็พลบค่ำแล้วนะคะ ออกมาก็เลยไม่เจอหน้าที่ตัวเองชอบนะคะ ไม่เจอไส้ที่ตัวเองชอบ คือชอบทานแบบ ที่เป็นอุนากิอะค่ะ ไม่มีนะคะ แพงหน่อยแต่อร่อยมากอะค่ะ ปีนี้ก็เลยเจอเท่าที่เห็นนะคะ มีนิดหน่อยนะคะ ก็จะเจอหน้าแซลมอนนะคะ ไม่เรียกว่าหน้าสิ เขาเรียกว่าไส้ใช่ไหม ไส้แซลมอนนะคะ แล้วก็ไส้ปลาแบบ3ชนิดรวมกันเนี่ยค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ก็ตามราคาเลยราคาก็ถูกลงมากว่า อุนากินิดนึงนะคะ ก็เลยซื้อกลับไปอย่างละชิ้นนะคะ วันนี้ออกมาช้านิดนึงนะคะ ก็ยังไม่สบายอยู่นะคะ จะรู้สึกดีแค่แป๊บๆนะคะ เมื่อเช้าดูเหมือนจะดีขึ้นนะคะ แต่ก็กลับรู้สึกแย่ลงอีกนะคะ อาการมันขึ้นๆลงๆนะคะ ก็เลยถ่ายภาพมาให้ดูว่าเหลือเท่านี้ละจ้า
ご覧いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ。